จ้า เอาออกไป
100บ่เฮ็ดเพาะ100ขีดหนึ่งบ่คือจังได
100ได้4 ขีดร้อย4 ขีดร้อยค่ะเห็ดเพาะน่ะ4 ขีด 100 บาท
4ขีด100ว่าติ
เออ4 ขีด 100ค่ะให้หลายเลยเห็ดเพาะหนังแท้พร้อม อันใดค่ะ380ค่ะ อันล่างแล้วนี่420ค่ะ
นี่เฮ็ดละโงกถุงจักบาทบัดนี้
380ค่ะ
ตับเต่านี่โลจักบาท
350
นี่350
จ้ะ อันนี้มันล่างแล้วลูก420ค่ะ อันนี้ล้างแล้ว420แมนอันว่าทันล่าง380ค่ะคือกันโลละ40 บาทลูกแม่ล่างว่าทันนี่นะ เออรถเข้าเจ้ากสิมาเข้าเจ้าเก็บมาคำ แองจากล่างมาขาย อันใดก็คือกันลูก
ใหม่มากๆลูกค้าผลิตวันที่ 13 นะคะเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี่เอง
ได้สิค่ะ
วันนี้คือได้ล็อตใหม่ๆเลยใหม่สดร้อนๆเลย
หน่อไม้ถุงจักบาทครับ
น้ำไม่ 50 บาทจ้า
โอ้ได้หลายอยู่
พอหนังอ้อนถูกหลอกค่ะ
หน่อไม้50
อะไรค่ะน้ำยานังเขาก็มีด้วยจ้าเด้อ10 บาท น้ำยานางเอาบ่
หน่อไม้สวยๆเลย
ได้ไปแกงใส่เห็ดเพาะ อันนี้ครึ่งโลค่ะ เมื่อวานนี้ไปหลาย4 ขีด
โอ้เห็ดไข่ออกแล้วตัวนี้เห็ดไข่เห็ด
ออกทุกอย่างเห็ดออกทุกอย่าง
ออกสุอย่างแล้วเนาะ
แมน
เห็ดไข่ออกเลยเห็ดหน้าได้แล้ว
แมน เอาใหญ่
เห็ดไข่ขายยังไงครับเนี่ย
ไข่ขีดละ80เอาพอมาเลย
ขีดละ80
ไปสั่งกิโล
เห็ดปวก อ๋อเห็ดปวกออกแล้วตัวนี้ ขายยังไงครับเห็ดปวกนี่
ขีดละ80 บาทครับ
ขีดละ80
800เลยรอบนี้
โลละ800
โทษหนูว่าจะเก็บเนี่ย
ขีดละ 80 บาทเนี่ย
ว่างเลย 10 บาทจ้า อันนี้เอาแล้วซื้อค่ะ
สวยกว่า
อะไรกันไหน
เลยลูกค้าวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะราคาดีมากๆ ได้2หลอดค่ะ วันนี้3หลอด100 บาทเลยนะคะมั่นใจได้ด้วยนะคะได้ของแท้นะคะจากบริษัทดีเดนโดยตรง
เขียด
ซื้อวันนี้โปรโมชั่นดีอยู่ค่ะราคาดีมากๆค่ะ
อุ้ยหลอก
วันนี้3หลอด100เลยลูกค้าวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะราคาประหยัดมากๆค่ะดีเด่นเลยนะคะลูกค้าวันนี้โปรโมชั่นดีราคาประหยัดมากๆวันนี้3หลอด100 บาทเลยค่ะ บีแค่เมล็ดถั่วเขียวค่ะ แปรงฟันก่อนนอนตื่นมาไม่มีกลิ่นปากรับประกันเลยค่ะลูกค้าวันนี้ราคาดีโปรโมชั่นดีมากๆค่ะวันนี้3หลอด100
เมืองได้ค่ะ
โอ้ยกบ
ซื้อวันนี้โปรโมชั่นดีอยู่ค่ะราคาประหยัดมากๆค่ะ
บ้านบ่นี่
วันนี้3หลอด 100บาทเลยมั่นใจได้ด้วยได้ของแท้นะคะจากแบรนด์ดีเดนโดยตรง
คือกบบ้านใช่ไหม คล้ายๆกบบ้าน
วันนี้โปรโมชั่นดีอยู่ค่ะราคา วันนี้3หลอด100 บาทเลยมั่นใจได้ด้วยได้ของแท้นะคะจากดีเดนโดยตรง
แม่น่ะแม่เท้าๆน่ะแซ่บ หัวหนูก็มัก
วันนี้3หลอด100 บาทเลยลูกค้าวันนี้3หลอด100เลย
แกไม่ได้แจกหัว10 บาท
วันนี้โปรโมชั่นดีอยู่ค่ะราคาดีมากๆค่ะลูกค้า
เขาไปจะกินแล้วแม่
วันนี้3หลอด100 บาทเลย
จ้ากำนึงมาลูก10 บาทค่ะต้นหัวนะคะ เอาแกงลูกแกง ลาเจ้าตายแล้วทำไมมันนอนไม่ตื่นยัง น้องตายบ่
กำลังมาเยอะ
เห็ดขมอยู่ค่ะ
นะคะดีเดนค่ะมาจากบริษัทดีเดนโดยตรงเลยค่ะ
ถุงละ100ขมอยู่ค่ะถุงละ100ครับพี่น้อง อิหยังหน่อไม้หน่อไม้หอมแกงบ่
แกงจ้าอันนี้20ค่ะ
หน่อไม้พร้อมแกงโอ้เห็ดละโงกจานละบาทเนาะยายเนาะ
250จ้า
จานนี้250บ่
จ้า ครึ่งโล250จ้าผักติ้วไฟตู้แถมด้วยค่ะ
จานละ250
10 บาทจ้าพริก10 บาท แกงถุงละ200แล้วนะ
ว่าแต่เขียด
ฝนตกว่าหนูเอาเก็บไปเลย มาตากเลย
ลูกแดงถุงเยอะบาทครับเนี่ย
60เนี่ย มาตากได้60 บาท
ถุงละ60
ไปย่างก่อนก็ใส่ ของย่างไปทางไหนบ้าง
50 บาทครับหน่อไม้ อุ้ยเขียดอ๋ออันนี้กบหน่อย
ยังอีกค่ะ400จ้าเห็ดละโงกจ้า เห็ดละโงกเก็บมาไม่ไหมจ้าล่างกับพ่ทันหรอกจ้า มีเวลาแพ็คแค่ถุงเอาเลย มาแต่บ้านเขา ยากกันผู้เด้มันทันหลายคักนะ อันนี้เขาเอาน้ำข้าวเจ้าหลายอย่างทั้งเห็ดเพาะทั้งเห็ดละโงกขีดละ20ครับ
ถุงละ400
เอากี่ตัวก็ได้หนึ่งตัวสองตัวเราก็ขายเหมือนเดิม เอาเท่าไหร่ดีคะเลือกได้ค่ะวันนี้ข้างบนมีตัวน้อยค่ะ ไก่บ้านสวยๆเลยนะคะวันนี้สวยมากเลยค่ะ อันนี้พวงละ150จ้า แล้วก็เสียวน้ำมันไม่ผักเข้าไปพวกนี้เนี่ย แล้วเสียวน้ำแซ่ อย่างบ่ค่ะ
โอ้เห็ดปวกออกแล้วตัวนี้
ปวกออกแล้วจ้า
ไอ้
จานละ200เลยค่ะ
จานละ 200เห็ดปวก
ค่ะ
เนี่ย
สวยต้มมันละกี่บาทอ่ะ 10 บาทจ้า เนี่ยไปยังหัวได้อันนี้ เอาไปเห็นยังให้เหรอ ปลามังเหี่ยว120ไอ้เหี้ย
ไอ้ ของเพิ่นพี่อันนี้300 400บักแนว120จ้า
เหลือจ้าเห็นปะ
น้องออก400พี่
120กินน้ำกันนั่นแหละ
มาเลยจ้าพี่มาเลยค่ะเห็ดเผาะ100เดียวเองจ้าพอหนังจ้า
จานละ200เห็ดละโงก
อีตู้แถมฟรีนะจ้าเห็ดละโงกบ้านนะจ้า ไม่ต้องไปหาไกลนะจ้าบางบอนเสือจ้า
บ่ต้องไปหาบ่ต้องเข้าป่าดอก
ที่บางบอนด้วยจ้า
บ่ต้องเข้าป่าดอกมันคันคาย
อาทิตย์แรกค่ะอาทิตย์แรก รับอีลอกค่ะอีลอกอาทิตย์แรก
อันนี้ก็200กันบ่
200ไอ้แถมผักติ้วข้าวอีตี้อีตู้ให้ฟรีค่ะ
งามๆเนาะ
จ้า
ตลาดบางบอนเด้อครับ
ออนไลน์ยังวะ
สอนไหลเฮ็ดออกแล้ว
เจ็ดผิดเนี่ย
เฮ็ดออกแล้วเด้อบางบอน
มาเลยจ้าบางบอนเห็ดละงูกเห็ดเพาะเห็ดโคนเห็ดปวกจ้า
มาวันอาทิตย์ได้กินแน่นอนครับ
มาวันอาทิตย์จ้า อาทิตย์หน้าไม่รับประกันนะจ้ามีอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าอาจจะไม่มี
อาทิตย์หน้าจะหมดซ้ำ
จ้าเบิร์ดซ้ำ
ปลาดุกโลละ100จ้าครึ่งโล50จ้าซักให้กว่าให้จ้า
โอ้ คอปลาไหล ปู ปลาย่างเกลือ
เอาอะไรคะ หมดแล้วหมดเลย10 บาทเลยเลือกเลย 10 บาททุกอย่างขอบคุณค่ะจ่ายตังค์แล้วนะคะปลาช่อน
ลูกละ10 บาทนะ ลูกละ10รับเข้าไปเด้ไม่เป็น
ว่าแต่เขียด ว่าแต่เขียดว่าซั่นเนาะ โอ้ของหลายครับพี่น้อง มื้อนี้ของหลายแฮง โอ้ถุง150ถุงละ150เห็ด เพาะเห็ดเพาะ เห็ดเป่งมดแดงขีดละ50 บาท
อันนี้ทำขีดนึง บ่เอาขีดเดียว
ไม่มาหอยขัวยามนี่ยังมีอยู่บ่ โอ้ ไปอีกครับ
สดๆจ้าขาไม่
เนื้อสดๆได้โลจะบาทเนาะเนาะ
300จ้า
300ครับ เนื้อ300ครับพี่น้องเอ้ย มาเอาใหม่ๆเลยนี่
จ้า
จุบางนี้เนาะ
จ้า
โอ้ยคักปวดคักปนยังแล้วกระจุนี่ โกดีนี่ขายตั้งหากว่านี่
จ้า
ดีขายถุงละ30 บาท มาเอาเด้อพี่น้องตลาดบางบอนครับยามเช้า ของหลายขนาดเลยมื้อนี้ คนก็หลายของก็หลายพี่น้องพวก คนหลายของก็หลาย ไปพี่น้อง
อันนี้บอกได้ ใส่ส่ง250
ร้อยแล้วจ้ะเนี่ยล่างอ๋อไม่เป็นสีอะไรนี่
วันนี้3 หลอด100เลยค่ะลูกค้าวันนี้ราคาดีค่ะโปรโมชั่นดีมากค่ะ วันนี้3 หลอด100 บาทเลยค่ะ จากปกติ99 บาทได้2 หลอดนะลูกค้าวันนี้3 หลอด100 บาทเลย บีแค่เมล็ดถั่วเขียวค่ะแปรงฟันขวดมาขวดน้ำไม่มีกลิ่นค่ะรับประกันเลยค่ะลูกค้าวันนี้ราคาดีนะคะโปรโมชั่นดีราคา
จานละ 250
ตัวนั้น 400 น่ะโลนึง
ประหยัดมากๆเลย วันนี้3 หลอด100 เดียวค่ะบีแค่เมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นค่ะ
อันนี้จักบาทอะ
ตัวนี้โล
ละ 400 จ้า
แปรงฟันก่อนนอนตื่นมาก็มีกลิ่นปากประกันเลย
ตัวนี้โลหนึ่ง 400 พี่น้อง
จานละ 250
นะคะมีกลิ่นแน่ๆนะเชื่อเลยค่ะฉีด อาการเสียวฟันเลือดออกตามไรฟันนะคะ ใครเป็นน้ำมันหน้าร้อนในปวดฟันบ่อยๆช่วยได้เลยนะคะ ใครยังไม่เคยลองวันนี้
อะอย่างว่าจ้า
โอ้ถุงนี่โลนึงวะนี่
แม่นจ้าโลหนึ่งจ้า
โลจะบาทเห็ดปวกออกใหม่ๆ
700จ้าพี่
700
ใหม่
ออกใหม่ๆเลย สดๆใหม่ๆ หน่อไม้ ต้มแล้ว
โล30จ้าบักต้อง กันพ่อจ้า เอาอะไรดีคะบักต้องโล30 บาทแล้วจ้า50 บาทเลยจ้านอนเลยจ้า
หน่อไม้ 50
200 จ้า 200นอนเลยจ้า
หลายของ ฮะ เรียกเราลูกเรียกเอาเรียกเอาครับ หลอกง่ายกับไปฝานออกหลายๆเด้อลูก ก็คือหลอกน้อยได้หลอกน้อยฝานออกได้ส่ง
ถามได้ค่ะ ก็ละร้อยจ้า ถามได้เด้อค่ะถามได้จ้าเฮ็ดปวกเฮ็ดละงงเฮ็ดตะไคร้จ้า
เห็ดปวกออกแล้ว จานละ200
ฮะ เฮ็ดตะไคร้มันหัวก็ออกเลย
บ่นี่ละงกได้อยู่แม่
มันจะยากอยู่ เดี๋ยวจังน้อยกับขีดละ40 50ก็โอ้บ่เกินบ่60นี่ล่ะ
อันนี้เห็ดหยังเห็ด
เฮ็ดตะไคร้ค่ะเฮ็ดตะไคร้บาน
เห็ดไข่บาน
ถามได้ค่ะเฮ็ดละงง150ขีดละ90จ้า
เฮ้ ตากับโบเห็นหงเลยแม่ มาพี่แล้วแม่มาโอนกับลูกสแกนได้สบายมาก โอ้น่ะเนี่ย
นี่เห็ดเพิงเห็ดเพิงหยัง
เพิ่งหวาน
ไอ้ขายยังไงครับ
ขายโลละ400
โอ้400ขีดละ
นะ จะสิเรียกแบบไรมันหากันมามันก็ยังอ่อนอยู่ล่ะ โลละ240 เอาแบบไหน
วัน ไทยบ้านเฮาแท้
หอมดี
ๆแห้ง ทาแล้วเดี๋ยวนี้เพื่อนเล่น หอมต่างกันแห้ง
สาวน้อยเมืองอุบล สาวน้อยเมืองอุบลก็มี ของกินหลายขนาดเลยมื้อนี้ หาเขียดบ่มีเลยมื้อนี้ บ่มีเขียดพี่น้อง หาเหยื่อใส่เบ็ดบ่มีเลย
จะได้เห็ดพอ
จะได้เห็ดพอจะถึกเนี่ย
โอเคครับพี่น้อง นี่คือตลาดบางบอน คนหลายครับอาทิตย์นี้ แล้วก็ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับผม